เงินโมยัดมา
กายหงิดหาคอนยี่สิบชั่วโมงส่วนลุงเองฝึกใช้คอนยี่สิบชั่วโมง คลิปเดินเซ็นทรัลผมตอนเปิดฮาแลนด์โชว์ไทม์ใกล้ได้ยังครับ
โอ้โหไอสัตว์
มอย
อ๋อกูไม่ได้เล็งผู้อีเหี้ยกูต้องเล็งผู้ที่ตัวคนเลยเออใจรู้นะคาคาชินั่งดูกูแล้วหัวเราะใหญ่เนี่ยแม่งสามสี่
งัวก็คืองัวนะคะลุงจะแกล้งเป็นแพะมันก็ไม่ได้นะคะ กรุเห็นบอกแปบนึ่งตั้งแต่เมื่อแล้วตอนนี้ยังแปบอีกหรอเหยดแม่เป็นกำลังใจให้นะรอผมแปบอาบน้ำกินข้าวล้างรถตัดผมเลี้ยงลูกแปบนะไอเยี่ยน่าจะพอดีกัน
ตอนมันลงมันเร็วอ่ะน้อง น่ะ ครับ ได้ครับ
แก่แล้วเล่นไรแบบนี้ไม่ได้หรอกครับกลับไปใช้ดาบกับขวานเถอะอันนี้เซียนเขาเล่นกัน
ได้ โอ้โห เจ็ดแม่งหมิ่นประมาทกูจัดไอ้เหี้ยหมิ่นประมาทกูเหรอ
วันนี้เอจะบินได้ก่อนจะเป็นพญาฟินิกซ์กะต้องเป็นไก่ทอดหาดใหญ่ก่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูเป็นนกอินทรีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าท้อ
มึงหมิ่นประมาทกูเหรอ มึงหมิ่นประมาทกูเหรอไอ้เหี้ย
เอาฟังนะเก็บผู้ไว้บินหนีเถอะไอทิศ
ครับ มึงรอดูมึงอย่าเป็นประมาทกูน้อง
มีแต่เลื่อย
ตีไม่โดนไอ้เหี้ย
เอสุ
อ๋ออย่าตรงๆอ๋อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอ้เหี้ยมึงเป็นกำลังใจให้จูนินกูอย่างกูหน่อย
ลุงเอครับนักรบอาจจะมี ขนาดถ้าตีเป้าเคลื่อนที่น่าจะไม่มีหวัง
เออมึงแรกๆน้องมันแรกๆไอ้เหี้ยกูฝึกใช้อยู่น้องใจเย็นดิ
ลุงเอชอบกินนรีและขึ้นอย่างหงลงอย่างนกเป็ดน้ำปีกหัก
กูสอบจูนินอยู่เนี่ย ไม่ใช่ลงอย่างหงน้อง แม่งเอฟยืนมองกูอย่างเลือดเย็น
แจกสูตรวิธีบินง่ายๆครับไม่ต้องใช้พลุด้วย
ครับ ทำไงวะ
เปิดคุกอวยเลยครับบินแน่ละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูเป็นนกอินทรี
น้อง มันคนละบินกันนี่เฮียไม่เอาบินอย่างนั้นดี
กายหายี่สิบชั่วโมงฝึกสิบนาทีเอหาสิบนาทีฝึกยี่สิบชั่วโมงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอทพทอ
เดี๋ยวมึงรอดูนะแต่ถ้าว่ากูทำได้นะมันตึงนะ
บินไม่
จะสอบจูนินได้แล้วกายมันก็เอาตัวมายืนทิ้งไว้อย่างเงี้ยมึงเอจะไปลองกับลังโจรไงน้องพอทำได้แล้วอะสาม สี่พลเรือน
ลุงเอสู้ๆนะคะลุงเอทำได้อยู่แล้ว
แต่กูแค่ตีไม่โดนแค่กูตีไม่โดนแต่แค่กูตีไม่โดนนะอันนี้เริ่มเร็วแล้วนะเอเนเน่อีควาย
ด่าเน
แค่กูตีไม่โดนนะ ช็อตเมื่อกี้นะแค่กูตีไม่โดน แค่กูตีไม่โดนแค่กูตีไม่โดน
ลุงครับโอนอะไรน่ากลัวมากสุดติ๊กตอกอิกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกดอนเซฟสามลูกเป็ดแดงตกรอบแอร์มายมกมายมก
ไอ้เหี้ย กูติดนิสัยชอบโฉบลงตรงๆอ่ะแม่งกูจีหัดบินครับเกาะมันอยู่เยอะอยู่น้องเป็นกำลังใจในการสอบจูนินให้พี่ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการสอบจูนินของ
มะ
Lung-A ด้วยนะครับตอนนี้ Lung-A มาสอบจูโดไม่ใช่จูนินนะครับกูติดนิสัยชอบดงลงดิ่ง
ก็คือ
เอฟยืนเอฟยืน นิดเดียวไอ้เหี้ยเอ้ยกูทำยังไงไม่กูดิ่งวะน้องเกือบแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนน้องแป๊บนึงแป๊บนึง